จะขยี้อยู่ให้แหลก
มันจะมาขยี้อยู่ยี่
อ๋อโอเคโอเค ประมูลงูรอบ 12 สิงหาคมนะครับวันแม่
วันแม่
เริ่มจากตัวแรกนะครับ Sunfire นะครับ จับ
จับอะไรล่ะเอาเราเมื่อกี้ อันนี้เป็นงูเด็กครับ
งูเด็กก็จะดุเป็นธรรมดา
จับหัวจับหัวจับหัวเร็วๆ
แป๊บนึงดินิ้วมันติด
อันนี้ก็เป็น Sunfire นะครับ morph เดี่ยว
นี่เราเอามาทำการเช็คเพศ
ก็ ตัวก็จะออกสีส้มๆแล้วก็ลายดำก็จะใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะเช็คเพศก่อนโออธิบายไป
อธิบายไปหมดแล้วยังจะให้คนอื่นอธิบาย
เพศเมียนะครับ เพราะว่ารูดแล้วมันไม่กึกอะ เพศเมียแหละ
โอเคเพศเมียนะครับ
โอเค Sunfire นะครับตัวแรก ตัวที่สอง Albino White Phase มา
อัลบิโน่
เปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อน
นี่ไง
ดูก่อน
นี่ไงจับให้ดู
White Phase ก็จะเป็น albino นะครับไม่มีเม็ดสีดำเป็น albino เผือกที่มีขาวเยอะก็เลยเรียก white phase นะครับ นี่ ปึ๊บจับ โอเค ตัวนี้ก็ เพศเมียนะครับ เพศเมียเหมือนกันไม่กึก white phase ครับตัวที่สอง
ตัวที่สาม
Super Tiger พูดมึงดิ พูดดิ
ก็ Super Tiger ก็เป็น
Super Tiger พูดแบบเป็นแบบเมื่อกี้ ไออะไรน่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นี่งูเหลือม Super Tiger นะครับ ผสมออกมาลูกก็จะได้เป็น tiger ทั้งหมด
จับมา อันนี้ตัวเนี้ยเหมือนเป็นลายพิเศษเลยนะเพราะว่าแบบเหมือนลายมันจะไม่มีเห็นไหมลายมันหายไปเยอะ เช็คเพศนะครับ นี่ก็เหมือนจะตัวเมียนะตัวเมีย Tiger นะครับตัวที่สาม Super Tiger ตัวที่ สี่เป็น Hypo Albino Granite หรือ Pearl นะครับ ดูกันชัดๆนี่ ก็จะเป็น albino สีอ่อนๆนะ
อันนี้เป็นงูหลามนะครับ
อันนี้เพชรผู้นะครับ นี่
ปิกาจู
ถูกมัน ตัวที่ 4 Pearl Granite
ตัวที่5
นี่ภูมิใจเสนอเลยเนี่ย ตัวนี้เป็น Anery Tiger นะครับ
สวยนะ สีเหมือนลายกระดูกเลย
สวยสวย
โครงกระดูก
ลายมันแบบมันเรียงกันแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็สีมันก็จะเป็นออกสีเทาๆน้ำตาล อันนี้ เฮ้ยอ่ะ ชับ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  นี่ก็ตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมีย โอเค Anery Tiger ค่อยๆจับ ตัวสุดท้ายนะครับ เห็นมีคนขอมา ตอนแรกบอกว่า
เขาขอเป็น Golden Child Motley Het Albino
ใช่ เราไม่มี
แต่ว่าไม่มีนะครับ ก็เอาเป็นตัวนี้ไป
ก็เลยเอาเป็น Golden Child Tiger Het Albino เหมือนกัน แต่เป็นแพลตินัมของ Ivory นะครับ ให้ดูก่อน อันนี้คือแพลตินัมเขาจะตัวแดงๆหน่อย นี่นะครับ สีจะเป็นแบบสีส้มๆ เหลืองๆ เป็นแพลตินัมสาย Ivory นะครับ ครับ เพศเมีย โอเค เรียบร้อย จบตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย Golden Child Tiger Platinum Het Albino นะครับ รอบนี้ก็ตัวเมียเยอะนะครับ ก็จะมีตัวผู้ตัวเดียว ใช่ไหม
งูหลามตัวผู้ตัวเดียว ก็เหมาะกับวันแม่นะครับ ตัวเมียเยอะ
มาแล้ว ปิดดิ ปิด
ก็อย่าลืมมาประมูลงูกันเยอะๆนะครับ
ไม่ใช่ เอาแบบตอนแรกอะ ตอนแรกที่พูด
อ๋ออียายทันสาย อย่าลืมมาขยี้ยูไอให้แหลกเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ งู
งูอะไรอ่ะ
อย่าลืมขยี้งูไอแหลก
เออเนี่ยแหละ เอานี่แหละ อียายทันสาย อย่ามาขยี้งูไอให้แหลกนะ
ไม่ทำท่าอ่ะ
ไม่ยายทันสาย อย่าลืมมาขยี้งูไอให้แหลก
โอเค
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย